Hello everyone, my name is ไหมแก้ว Ruler ไม้บรรทัด Pencil ดินสอ Sharpener กบเหลาดินสอ Eraser ยางลบ Pencil Color สีไม้ Pen ปากกา Scissor กรรไกร Glue กาว Butterfly ผีเสื้อ Strawberry สตรอเบอรี่ Baseball เบสบอล Giraffe ยีราฟ Dolphin โลมา Apple แอปเปิ้ล Volleyball วอลเลย์บอล Banana กล้วย Crocodile จระเข้ Tennis เทนนิส Animal สัตว์ Fruit ผลไม้ Sport กีฬา Can I have a ruler, please? ได้โปรดฉันต้องการไม้บรรทัด Yes, here you are. ได้เลยนี่สำหรับคุณ Thank you ขอบคุณ You're welcome ด้วยความยินดี What can you see? คุณเห็นอะไร Look at the picture and answer the question. ดูที่รูปภาพแล้วตอบคำถาม Some children are reading. เด็กๆบางคนกำลังอ่าน Where are they? พวกเขาอยู่ที่ไหน Some children are playing football. เด็กๆบางคนกำลังเล่นฟุตบอล Some students are in the classroom. นักเรียนบางคนอยู่ในห้องเรียน What have you got on Wednesday morning? คุณทำอะไรเช้าวันพุธ I got history and math. ฉันมีเรียนประวัติศาสตร์และคณิตศาสตร์ Coat เสื้อโค้ท Put on สวมใส่ Finish จบเสร็จสิ้นเลิก By car โดยรถยนต์ By bus โดยรถบัส By train โดยรถไฟ Always สม่ำเสมอ Sometime บางครั้ง Never ไม่เคย I always walk to school. ฉันเดินไปโรงเรียนสม่ำเสมอ I never go to school by bus or by car. ฉันไม่เคยไปโรงเรียนโดยรถบัสหรือโดยรถยนต์ I sometimes go to school by bus and sometimes by car. บางครั้งฉันไปโรงเรียนโดยรถบัสและบางครั้งโดยรถยนต์ What have you got on Wednesday morning? คุณทำอะไรเช้าวันพุธ I got history and math. ฉันมีเรียนประวัติศาสตร์และคณิตศาสตร์ Coat เสื้อโค้ท Put on สวมใส่ Finish จบเสร็จสิ้นเลิก By car โดยรถยนต์ By bus โดยรถบัส By train โดยรถไฟ Always สม่ำเสมอ Sometime บางครั้ง Never ไม่เคย I always walk to school. ฉันเดินไปโรงเรียนสม่ำเสมอ I never go to school by bus or by car. ฉันไม่เคยไปโรงเรียนโดยรถบัสหรือโดยรถยนต์ I sometimes go to school by bus and sometimes by car. บางครั้งฉันไปโรงเรียนโดยรถบัสและบางครั้งโดยรถยนต์ What have you got on Wednesday morning? คุณทำอะไรเช้าวันพุธ I got history and math. ฉันมีเรียนประวัติศาสตร์และคณิตศาสตร์ Coat เสื้อโค้ท Put on สวมใส่ Finish จบเสร็จสิ้นเลิก By car โดยรถยนต์ By bus โดยรถบัส By train โดยรถไฟ Always สม่ำเสมอ Sometimes บางครั้ง Never ไม่เคย I always walk to school. ฉันเดินไปโรงเรียนสม่ำเสมอ I never go to school by bus or by car. ฉันไม่เคยไปโรงเรียนโดยรถบัสหรือโดยรถยนต์ I sometimes go to school by bus and sometimes by car. บางครั้งฉันไปโรงเรียนโดยรถบัสและบางครั้งโดยรถยนต์ I never go to school by car or walk to school. ฉันไม่เคยไปโรงเรียนโดยรถยนต์หรือเดินไปโรงเรียน I always go by bus. ฉันไปโดยรถบัสสม่ำเสมอ How do you go to school? คุณไปโรงเรียนอย่างไร I always go by bus. ฉันไปโดยรถบัสสม่ำเสมอ I never walk to school. ฉันไม่เคยเดินไปโรงเรียน How do you go to school? คุณไปโรงเรียนอย่างไร I sometimes walk to school. บางครั้งฉันเดินไปโรงเรียน How does your mother go to market? คุณแม่ของคุณไปตลาดอย่างไร She go by car. เธอไปโดยรถยนต์ Do the children go to school by train? เด็กๆไปโรงเรียนโดยรถไฟใช่ไหม No, they don't. ไม่ใช่ They never go by train. พวกเขาไม่เคยไปโดยรถไฟ Does Ken go to school by bicycle? เคนไปโรงเรียนโดยรถจักรยานใช่ไหม Yes, he does. ใช่แล้ว He always go by bicycle. เขาไปโดยรถจักรยาน How do the teacher go to school? คุณครูทั้งหลายไปโรงเรียนอย่างไร They go by bus. พวกเขาไปโดยรถบัส Do you come to school by bus? คุณมาโรงเรียนโดยรถบัสใช่ไหม No, I don't. ไม่ใช่ Yes, I do. ใช่แล้ว